เหมือนตรงขอบมันไม่ค่อยสุกอ่ะ เอ้า
แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดจ๊อดแฟร์รัชดาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเที่ยงคืนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเที่ยงคืนคืออะไร อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเที่ยงคืนคืออะไร
ชื่อร้าน
ชื่อร้านเฉยๆ 25 บาท ขอแมงทอดอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ค่ะ รวมสอง เป็นเท่าไหร่ อันนี้คืออันแรก อะไรนะพิซซ่าเวียดนามนะคะ มันเป็นแบบว่าแป้งเขาเรียกว่าแป้งอะไรแป้งนานแน่เลย จริงน่าจะต้องหยิบ แล้วก็ม้วน กินยังไงอ่ะ
<laughs> อย่างนั้นแหละ เป็นไง
หน้าปกติ แต่แป้งก็กรอบ เหมือนตรงขอบมันไม่ค่อยสุกอ่ะ
เอ้า
ก๋วยเตี๋ยวเที่ยงคืน25 บาท อันนี้เฉยๆอ่ะ
แต่มัน25 บาทเองไง25 บาทที่มีลูกชิ้น มีหมูตุ๋น แล้วก็ได้เส้นเยอะ มันก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่า อันนี้เราปรุงเองด้วยไหม
ไม่ ไม่ได้ปรุงเลย
เขาปรุงมาให้
น้ำซุปเขา
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
อันนี้ก็คือหม่าล่า
Burns Burns
เอาเบิร์นด้วย โอ้โหดูสี ซื้อน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ เผ็ดแน่เลยอ่ะ ไปค่ะ ลิ้นชาของจริง เริ่มเปิดแมงทอดกันที่นี่ ชื่ออะไรนะ
แมงดา
แมงดา กินยังไง ต้องแกะแบบ
น่ากินได้เลยนะเขาปอกมาแล้ว
นี่นะคะทุกคน กินแมงดาครั้งแรก เนี่ยเขากินกัน เขากินแบบไข่ข้างในกันนะ
กัดทั้งตัวเลย
จริงเหรอ
อืม
แล้วบอกไม่เคยกิน
ก็คงจะกินแบบนั้นหรือเปล่า
อ้าว
เขาทำมาแล้วปีกเขาก็เอาออกแล้ว
ไข่มันมันนะแต่ว่าตัวมันเหมือนพลาสติกเลย
อืม กินดีไหมกินแมงดาแรงไหม
แปลว่าหลังจากนี้ไปอันตราย เดินออกไปไหนคือต้องเตรียม อาบน้ำ
ต้องติดแกมไว้ก่อน
อันนี้คือ รสด่วน รสด่วนนี่ปกติ
อร่อยไหม
กรอบกรอบกรอบมัน
เป็นไงรีวิวตลาดนี้ก่อน
ตลาดนี้น่าจะเป็นตลาดเปิดใหม่แหละเดินดูทั่วๆแล้วก็มีของบ้างประปรายก็มีทั้งของกินเสื้อผ้า gift shop อะไรแบบนี้เนาะ
ตกแต่งเป็นไง
มินิมอลดีแต่ว่าคนมันจะเริ่มเยอะช่วงตอนแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันนี้เรามาถึงตอน6 โมงคนยังไม่ค่อยมีแต่ว่าสักช่วงแบบทุ่มหนึ่งเนี่ยคนจะเริ่มมาแล้วใครอยากมาได้นะคะอยู่ตรงโรง MRT ศูนย์วัฒนธรรมประตู4ใช่ไหมแล้วก็เดินมาเรื่อยๆตรงบิ๊กซีรัชดานะคะ ของกินอร่อยถูกของกินแปลกๆยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ทั่วไปแต่ก็อร่อย ใครชอบนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหนเดี๋ยวมาดูกันจ้ะบ๊ายบาย